องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นำโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับจังหวัดปทุมธานี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญชม การแข่งขันเรือยาวประเพณี จังหวัดปทุมธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้ ณ แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสวนเทพปทุม ตำบลบางปรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ร่วมพิธีเปิดงาน และชมขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทาน สุดยิ่งใหญ่อลังการ ในวันที่ สี่ ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมชมและเชียร์ สุดยอดฝีพายจากทั่วทุกภาค ทั้งประเภทเรือพายม้า สิบ ฝีพาย เรือยาว สามสิบ ฝีพาย สี่สิบ ฝีพาย และ ห้าสิบห้า ฝีพาย เลือกชมชิมช็อป กับมหกรรมตลาดนัดบัวหลวงกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ทุกคืนสนุกกับคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องชื่อดัง สาม ธันวาคม ปีเตอร์ โฟร์ตี้ไฟว์
Forty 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 five เจ็ดไอไลตะแนวตะแนว
สี่ ธันวาคม แนนซี่ท็อปไลน์
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
และ ห้า ธันวาคม ป๊อปปองกู
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน
อย่าลืม สามถึงห้า ธันวาคมนี้ เที่ยวงานแข่งขันเรือยาวประเพณีปทุมธานี หกหก พบกันที่สวนเทพปทุม ตำบลบางกรอบ อำเภอเมืองปทุมธานี เที่ยวฟรี ชมฟรีตลอดงาน